Barcelona. Me ha sorprendido mucho para bien, ¿eh? En cuanto a la línea ofensiva.
Un pase medido. La filtra a la carrera. Remata. Gol, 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 gol del Barcelona.
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ kaling วันนี้อยู่รายการรีวิวตามใจกูอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามารีวิวกองหน้า Showtime ที่หลายคนถามเข้ามาเยอะกันมากนะสำหรับ V.Osimhen Showtime ที่เป็นกองหน้าศูนย์หน้าที่มีค่าพลัง overall น่าจะมากสุดนะครับตันที่ประมาณ107ได้เลยนะ ถ้าทำตามเงื่อนไขนะก่อนอื่นก่อนได้นะหลายคนเข้าใจผิดกันนะครับว่าโอซิเมนนี่ก็คือถ้าสมมุติเปิดมาแล้วเนี่ย พออัพแล้วเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยแล้วมันจะตัน107นะครับใช้โค้ดอินซากิด้วยนะจะตัน107ก็ คำความเข้าใจใหม่กันนะครับก่อนคำจำเข้าใจง่ายๆก็คือ boost ของโอซิเมนจะไม่เหมือนพวก Showtime ปกติธรรมดาของเราทั่วไปปกติมันจะเป็น boost สีฟ้านะครับ Showtime เนาะแต่อันนี้จะเป็น boost สีส้ม boost สีส้มทำงานยังไงพี่ชายทำไมผมเข้าใจยากจังเนี่ยเลื่อนลงมาข้างล่างสุดนี่ครับ เมื่อเรา full team นะ full team ที่อยู่ในเนี่ยลีกเนี่ยมันเขียนเงื่อนไขอยู่นะครับมันจะเขียนเงื่อนไขบอกว่า full ลีกนี้นะครับนักเตะตั้งแต่ตัวนี้ขึ้นไปจะเอฟเฟกบวกของ boost อาจจะบวกกันเท่าไหร่เนี่ย1ถึง13 ตัวจะบวก1นะครับ14ถึง19 ตัวจะบวก2แล้วก็20 ตัวขึ้นไปจะบวก3ก็คือ ถ้าอยากให้โอซิเมนตัน107เราต้อง full team ให้ครบ20 ตัวขึ้นไปก็คือนับใน11 ตัวจริงด้วยแล้วก็นับในตัวสำรองของตรงนี้ด้วยให้มันครบ20 ตัวโอซิเมนถึงจะตัน107นะครับก็ อันนี้อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนเนาะส่วนตัวผมก็ ไม่ค่อยแนะนำให้เปิดสักเท่าไหร่แต่ถ้าใครเปิดมาแล้วก็ผมก็ใช้งานได้ครับตัวไม่ได้แบบขี้ร้ายขี้เหร่ขนาดนั้นเดี๋ยวเรามาดูแนวทางกันครับ boost ที่แนะนำใส่ก็แนะนำว่าใส่เป็น boost striker เนาะนะครับผมก็ถ้า อยากให้107แล้วก็ full team อาจจะเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งเนาะแต่อันนี้ผมอัพมาสำหรับคนที่ไม่ได้ full team เนาะก็จะเป็น9049นะครับแล้วก็16นะอันนี้จะเป็นแบบไม่ full team นะใส่ boost แล้วก็จะประมาณ102 103มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เรามาดูกันด้านในครับ โอซิเมนนะครับเป็นศูนย์หน้าที่มีส่วนสูงอยู่ที่186นะครับอายุ26นะถนัดเท้าขวาเป็นหลักนะครับมาในสไตล์ goal poacher นะตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะเป็นหน้าเป้าเนาะและก็สามารถไปเพิ่มตำแหน่งสารพัดสารเพได้เพิ่มไม่ว่าจะเป็นหน้าต่ำปีกซ้ายปีกขวานะครับแต่ตำแหน่งแนะนำจริงๆก็เป็นหน้าเป้าแหละแนะนำว่าเป็นหน้าคู่ด้วยนะโอว่าก่อน boost 96ครับ boost แล้ว102ครับมีค่าพลังเกมรุก90 ball control 80 dribbling 80การไปกับบอล78ส่งสั้น70ส่งยาว67นะครับจบสกอร์90 heading นะครับ85นะครับลูกตั้งเตะ79ลูกโค้ง79นะครับแล้วก็ speed อยู่ที่94 speed ต้น90นะครับแต่ถ้าเราทำตาม boost มัน speed อะไรพวกนี้จะดีขึ้นมากนะ Kicking Power 90ครับ jump 91นะครับความแข็งแกร่ง90นะเห็นปะจะเน้นแบบค่าพลังสีฟ้าเยอะๆนะ balance 78 stamina 92ใช้2เท้าได้ high นะครับ skill ที่ได้มามี heading ครับ long range curler skill ยิงลูกชิป long range shooting จบสกอร์ถ้ายาก first time shot phenomenal finishing one touch pass track back แล้วก็ skill แย่งโหม่งนะ skill ที่ควรใส่เพิ่มเติมคือ double touch ครับนอกนั้นใส่ที่ตัวเองชื่นชอบได้เลยแล้วก็ถ้าเป็นหน้าคู่ก็แนะนำว่าใส่เป็นเขาเรียกว่าอะไร two passing นะครับแต่ถ้าใครเป็นตัวสำรองก็ใส่ super sub เอาไว้ให้ Osimhen ร่างนี้ได้เหมือนกันครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มนะครับตำแหน่งที่ผมเอามาเล่นก็จะเป็นหน้าคู่นะเดี๋ยวเราไปส่องฟอร์ม Osimhen กันก่อนดีกว่าครับว่า Osimhen ร่างเนี้ยจะโหดจะเฟี้ยวจะเฮี้ยวขนาดไหนไปชมกันเลยครับผมมาเริ่มการรีวิว Osimhen ครับช็อตแรกครับซามูเอลโต้จ่ายมา Osimhen ยิงเฉียบคมแบบนี้เข้าไปแบบสวยๆงามๆเลยครับ เป็นกองหน้าตัวหนึ่งนะที่หลายคนจับตามองเพราะว่าเห็นค่าพลังโออเยอะนะแต่ต้องมาทำความเข้าใจกับ boost มันหน่อยนะอย่างที่อธิบายไปช่วงต้นคลิปเนาะแต่หลายคนคงจะ มันเล่นได้ครับไม่ได้อยู่ในเกณฑ์แย่สำหรับผมนะแต่ถ้าเทียบจริงๆถ้าเทียบกับพวกเอโต้ลูมินิเก้เชฟเชนโก้อะไรพวกเนี้ยหรือว่า ตัวอื่นอ่ะผมว่าเล่นโด Showtime เล่นง่ายกว่าสำหรับผมนะโด Showtime อานาเซอร์โอเคกว่านะครับแต่ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนอ่ะแต่ส่วนตัวผมว่าเล่นได้ครับไม่อยู่ในเกณฑ์แย่แต่ถ้าใครเป็นสายที่ full team นะครับอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทำตามเงื่อนไขของ boost ได้ผมว่าน่าจะเข้ามือจะจัดครับเพราะว่าค่าพลังด้านในก็สุดจริงครับสำหรับวิกเตอร์ Osimhen นะครับเนี่ยการหาพื้นที่การหาช่องก็อยู่ในเกณฑ์ดีครับอยู่ในเกณฑ์กลางๆเลยนะดีเลยแหละสำหรับผมอะนะครับผมใครที่เปิดมาแล้วก็ใช้งานได้ครับไม่ได้ขี้เหร่อย่าเพิ่งรู้สึกท้อแท้นะเฮ้ยทำไมมันไม่ได้เหมือนที่พี่อัพเลยอะไรเงี้ยหรือแบบไม่ได้เหมือนที่เห็นเขาลงแนวทางการอัพเลยใน TikTok อะไรเงี้ยก็เพราะว่าต้องทำตามเงื่อนไข boost อย่างที่บอกไปช่วงต้นคลิปนะครับผมนะลูกกลางอากาศอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแล้วก็ยิงได้ดีด้วยนะครับหาพื้นที่ได้ดีด้วยความเร็วอาจจะไม่ได้เร็วปีดปาดมากนักนะครับนี่ชิงกับเพื่อนได้ครับตัดเข้าในมาส่องหลอดม่วงหน้ากรอบแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า Kicking Power ที่อัพมาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เอาเรื่องเหมือนกันนะครับสำหรับวิกเตอร์ Osimhen ครับ มาแล้วนี่ดึงหลอกไปแล้วก็ซัดบูมโอ้โหลูกนี้สวยจริงๆครับสำหรับวิกเตอร์ Osimhen เดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันเลยดีกว่าครับผม <laughs> เป็นยังไงบ้างครับกับวิกเตอร์ Osimhen ส่วนตัวผมเฉยๆนะด้วยความที่ตัวมันก็ถ้าพูดกันโดยตรงเนาะถ้า boost มันไม่ได้เสร็จสมบูรณ์อ่ะมันก็จะเป็นกองหน้าที่แบบในเกณฑ์กลางๆค่อนข้างมันดีนะครับก็อาจจะไม่ได้หวือหวามากจังหวะจบสกอร์ดีมีความเร็วหาพื้นที่ดีนะครับ อาจจะขาดเล็กๆน้อยๆสำหรับผมก็คือมันไม่ได้สุดแบบถ้าเทียบกับพวกเอโต้เนี่ยผมว่าเล่นเอโต้ไปเลยดีกว่าแต่ถ้าเรา full team ตามเงื่อนไขของมันอ่ะมันจะอยู่ในเกณฑ์ที่เก่งในระดับหนึ่งเลยเพราะว่าอูโอแม่งก็จะสุดอ่ะ107อ่ะก็มากกว่าเอโต้อ่ะคิดดูถ้ามันทำตาม boost ส้มอ่ะก็ถ้าตัดเกรดผมก็ให้อยู่ที่ประมาณ 7.5 ถึง 8 นะครับสำหรับวิกเตอร์โอซิเมนก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ถ้าเราทำตามเงื่อนไข boost ก็จะอยู่ที่ประมาณ 9 ได้เลยนะสำหรับโอซิเมนเป็นกองหน้าที่ ก็สารพัดประโยชน์นะครับครบเครื่องนะโหม่งได้ยิงได้ feel ลุมมินิเก้นะครับ feel ลุมมินิเก้เลยนะสำหรับวิกเตอร์โอซิเมนนะครับมีความเร็วแต่ไม่ได้เร็วจี๊ดจ๊าดขนาดลุมขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้เร็วเท่าเอโต้ขนาดนั้นนะข้อเสียสำหรับผมก็ ตรง boost มันนี่แหละ ถ้ามัน boost ได้แบบ boost ฟ้าแล้วแสดงผลดีๆ หรือว่าแบบตัน107จริง ๆ แบบไม่ต้องใช้เงื่อนไขเยอะ แม่งน่าจะสุดๆเลยนะครับสำหรับวิกเตอร์โอซิเมนก็มานี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิกเตอร์โอซิเมนใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าใช้งานแล้วมีความรู้สึกยังไง หรือว่าใครเปิดมาแล้วโอ้โหโดนพี่โคต้มนะน้องๆหลายคนเพิ่งเข้ามาเล่นแล้วแบบ ไม่รู้ว่าเอ้ย มันต้องใช้ boost ตามเงื่อนไขอะไรต่างๆ ก็เลยรู้สึกว่า โอ้ผมแม่งเอ้ยโดนโคต้มก็ถือว่าเป็นบทเรียนไปนะเวลา boost ส้มมาเราก็เข้าใจกันใหม่เนาะเพราะว่าโคมันก็จะรีบปล่อยแพ็คนี้มานะครับเป็นสักพักสักพักเป็นระยะระยะนะครับ ก็ในอนาคตอาจจะถ้าเรา full จริง ๆ ก็สวยถ้าเรา full ทีมที่มันแบบโอซิเมนอยู่ลีกอยู่แล้วมันก็สวยเอาไว้เล่นอีเวนต์ได้ง่ายนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ full ไม่ได้เล่นจริง ๆ ก็แอบจะเสียดายแต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่คุ้มไม่ค่าขนาดนั้นเล่นได้ครับไม่ได้แย่ขนาดนั้น ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหรือว่าใครเป็นสายสะสมก็อยู่ในเกณฑ์ดีแล้วกันประมาณนี้ครับใครอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาสำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับผม